สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกพามาทัวร์มาเลาะโคกเลาะป่าอีกแล้วจ้า สิมาหาเบิ่งผักป่าหญ้าโคก จักสิมีหยังให้ได้เก็บบ่จ้านี่ แห้งแห้งจ้า ตอนนี้ฝนบ่ตกเลย ข่อยย่างมาพ้อหญ้าหวานจ้าพี่น้องเนี่ย ข่อยแน่ใจว่าแม่นหญ้าหวานอยู่ดอกจ้า ข่อยเคยเบิ่งคลิปพี่น้องทางอื่นเพิ่นเก็บอยู่ นี่จ้า เห็นบ่จ้า แต่ว่าเห็นอยู่ต้นเดียว กอเดียวเท่านี้ ข่อยสิบ่เก็บ เพราะหยังแม่นบ่ เพราะหยังว่าติพี่น้อง หม่องนี้มันเป็นเดิ่นหญ้า หม่องอันข้างถนน หม่องหมาก็มาขี้ใส่แหน่ คนก็มาจอดรถเหยียบแหน่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิตัดหญ้า เพิ่นสิตัด เพิ่นสิตัด แล้วบัดนี้เพิ่นสิบ่ได้เกิดได้ใหญ่ ข่อยเลยสิก่นเมือบ้านจ้ะพี่น้อง ข่อยสิไปปลูกไว้อยู่บ้านเด้อค่ะนี่ นี่จ้ะ ข่อยสิขุดเอา เห็นอยู่ต้นเดียว แต่ว่าสิหาเบิ่งอีกก่อน บ่ฮู้ว่าสิมีอีกบ่จ้า พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง ต้นหนึ่งกอหนึ่งนี่ แม่นอยู่ดอกเนี่ยข่อยว่า ข่อยสิก่นไปปลูกไว้อยู่ในสวนข่อย เพราะว่าหายากแม่จ้านี่ ข่อยย่างหามาหลายมื้อแล้ว หลายเที่ยวแล้วบ่พ้อ พ้ออยู่นี่สองต้นสองกอเท่านี้ บัดนี้ก็สิก่นเด้อจ้า ข่อยมาแวะเก็บผักกระถินข้างทางจ้ะพี่น้อง เก็บไปกินแล้วเทื่อหนึ่ง กินกับตำบักแตง แซ่บแซ่บจ้ะ รสชาติเพิ่นสิคล้ายๆ สิให้ว่าคือล่ะค่ะพี่น้อง กับผักกระถินบ้านเฮาเลย แต่เพิ่นแฮ่งบ่มีกลิ่นแบบนั้น แต่ว่ารสชาตินี่ให้ว่าส่ำกันเลยจ้ะ ยายแอ๋วก็เลยติดใจซั่นตั๊วบาดนี้ เอ้า ข่อยดึงเอาฮอดหญ้า ข่อยอยากไปเก็บหม่องเก่าหม่องข้างถนนมื้อนั้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าข่อยย้านตำรวจไปด่าข่อย <laughs> หาเทื่อมีคนแจ้งตำรวจว่าอันตรายเนาะ <laughs> ที่จริงมันก็บ่อันตรายดอก มันก็เป็นทางฟุตบาท เป็นหม่องย่างให้คนย่างอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็อยากอายนำล่ะค่ะ เว้าไปแล้วก็ได้ เก็บอยู่ข้างหนทางหม่องแถวฟาร์มนี่ดีกว่า นี่จ้ะ รถจอด จอดรถไว้พุ้น นี่จ้ะ อยู่นี่บ่ค่อยงามคืออยู่หม่องข้างถนนใหญ่เลย อยู่ติดกับถนนคักๆ เลยค่ะมื้อนี้ อวบดีงามดี หม่องใดที่เกิดอยู่ใกล้ๆ ถนนนี่ก็ได้ รถมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาหลีกทางรถกันนะคะ หม่องนี้รถบ่ค่อยแล่นหลายนะคะ ข้อยก็เลยบ่ค่อยสิอายปานใด ข้อยก็สิพอเท่านี้ซะก่อนล่ะจ้า อยู่หม่องนี้ อยู่หม่องนี้ข้อยก็สิพอส่ำนี้ซะก่อนจ้าพี่น้อง หาพ้ออีกก็สิเก็บตื่มจักหน่อยอยู่เด้อจ้า มื้อนั้นก็จ่งไว้ให้เพิ่นได้เป็นในเป็นเม็ด ให้เพิ่นได้ขยายพันธุ์เป็นแนวต่อไปซะ พี่น้อง ข้อยมาแวะเก็บผักกระถินอยู่หม่องที่ข้อยเก็บเห็ดทุ่งตื่มกันค่ะ อยู่ข้างถนนนะ บ่แม่นหยังดอก ข้อยสิมาจอบเบิ่งเห็ดอีก ห่าเทื่อเพิ่นออกอีกค่ะ เป็นหน่วยแล้วเด้อนี่ เห็นบ่จ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง เป็นหน่วยแล้วก็มีนะ ข้อยบ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิแซ่บ รสชาติเพิ่นสิคือกระถินบ้านเฮาแหม ติดใจแล้วจ้าบัดนี้ ได้กินแล้วก็ติดใจแล้วเด้อจ้า แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกอะ โอ๊ยตาย เพิ่นเริ่มสิแก่แล้วเนาะจ้า เป็นหน่วยแล้ว ไปพี่น้อง ย่างไปจอบเบิ่งเห็ดทุ่งอีกจ้า บ่ฮู้ว่าสิออกบ่ออก เพราะว่าฝนบ่ตกเลย แห้งคักแห้งแน่จ้าตอนนี้ เดี๋ยวเห็นนำข่อยบ่จ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ ขนาดฮ้อนๆ ฝนบ่ตกแห้งๆ นี่นะ ข่อยว่ามันสิเซาออกแล้วยังออกเสยเลยค่ะพุ้นน่ะ เบิ่ง ข่อยสิพาเบิ่ง โอ้ย ใหญ่ปานว่าจาน ใหญ่ส่ำจานเอาเลยเด้อค่ะพุ้นน่ะ แม่นดอกเก่ามื้อนั้นบ่ล่ะเนี่ย คือแม่นคนละดอก สิเบิ่งดู คนละดอกจ้าพี่น้อง บ่แม่นดอกที่ข่อยดึงแล้วพ้อหนอนดอกเนี่ย คนละดอกเด้อค่ะ แม่นเอาได้บ่น้อ สิเบิ่งดู เอาได้บ่เหรอ อู้ ขานุ่มๆ พี่น้องเอ้ย เพราะมันหนอนขึ้นเบิดแล้วบ่เนี่ยค่ะ ขามันนุ่มแท้น้อ ขาเจ้าคือนุ่ม โอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะจ้า มึงข่อยสิยกให้เบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ รถก็หลายๆ รถหลายก็ซ่างรถ พู้นน่ะจ้า ข่อยว่าต้องเอาได้แท้ๆ แล้วเนี่ย เอาได้อยู่ดอกมั้งนี่ ว่ามันสิบ่มีให้เก็บแล้ว มันแห้งหลาย ฮ้อนหลาย มาพ้อเทื่อละดอกสองดอก พอได้ป่นได้แจ่วจ้า นี่เด้บ่ได้พี่น้อง ดอกที่ข่อยเก็บเพิ่นบ่ได้มื้อนั้น ข่อยบ่เอาเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นหนอนนะจ้า นี่ล่ะ ข่อยกำผักกระถินพี่น้อง <laughs> ข่อยเก็บตื่มอีกเหมือนกันนะ สองสามยอดแล้วเบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งแนวยายแอ๋วหัวเถิกได้จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดทุ่งดอกบักใหญ่หนึ่ง พอได้ป่นได้แจ่วอิ่ม ได้ยอดผักกระถินข้างถนนหนทางอ่อนๆ อวบๆ แล้วก็ได้หญ้าหวานเนี่ยจ้า เห็นบ่คะนี่ สองต้น ข่อยไปพ้ออยู่สองต้น ข่อยก้นเอา ข่อยสิเอาไปปลูกไว้อยู่ในสวนข่อยค่ะ บ่เคยพ้อจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกข่อยก็พ้อแค่สองต้นเท่านั้น บัดทีนี้ข่อยก็จะได้ขอลาไปเท่านี้จ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิป มาติดตามซอยแม่แอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ